คือจาก มาตรการของทางภาครัฐนะครับ ตอนนี้คือเขาให้ Social Distancing นะครับ คือผมเองเนี่ยก็ต้องมาแบบกักตัวอยู่ ที่คอนโดแห่งหนึ่งนะครับ แยกกับคุณออม ตอนนี้จะเห็นผมรีวิวคอนโดแบบเป็นแบบโซโล่เดี่ยวกันไปก่อนนะครับ ในอนาคตอาจจะกลับมาเป็นแพ็คคู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คอนโดที่ผมพามาวันนี้เนี่ยอยู่ในทำเลที่น่าสนใจทำเลหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ ดูด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเบลอๆตึกข้างๆนี้ไปนะครับ เราเห็นแค่สถานีก่อน นี่คือสถานีเตาปูนอินเตอร์เชนจ์นะครับ สายสีม่วง ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ทำเลบางซื่อนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสัก 10 ปีที่แล้วนะครับ ทางประเทศไทยเนี่ยเราได้เชิญผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระทรวงคมนาคมของญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ เขาเข้ามาให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการวางโครงข่ายรถไฟ รถไฟฟ้าที่จะประเทศไทยเราเนี่ยจะสร้างขึ้นนะครับ ต้องยอมรับก่อนว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเต้ยทางด้านนี้ทางด้านรถไฟฟ้าถ้าคุณเคยไปโตเกียวคุณจะเห็นว่าแบบโอ้โหมันยุบยับเต็มไปหมดเลย เขาก็เข้ามาก็ครับก็ไปดูทำเลนั้นทำเลนี้เสร็จปุ๊บเขาชี้เลยครับบอกว่าทำเลบางซื่อนี่แหละ คุณจะต้องสร้างหับ ไว้หับหนึ่งใหญ่ ๆ เลย เป็นหับที่กระจายเครือข่ายของรถไฟฟ้าทั้งในกรุงเทพทั้งหมด รวมถึงรถไฟที่วิ่งไปทั้งภูมิภาคทั้งหมดของเราด้วย ตรงนี้คุณต้องสร้างตรงนี้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วสัก2อาทิตย์ได้มั้งผมขับรถไปตรง MRT บางซื่อ ผมเห็นสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่โตมากนะครับ พร้อมกับป้ายที่ก็ใหญ่ไม่แพ้กันว่าสถานีกลางบางซื่อ มันมาแล้วครับ จากโปรเจกต์ที่เกือบ 10 ปีที่แล้ว ตอนนี้พัฒนาไปจนในที่สุดเนี่ยแว่วๆว่าน่าจะสักอีกประมาณสัก 2 ปี 2565 เราน่าจะได้ใช้สถานีนี้กันนะครับ Ideo Mobi บางซื่อ Grand Interchange ก็ตั้งอยู่ตรงบางซื่อนี่แหละนะครับ ใกล้กับสถานีกลางบางซื่อ จุดเด่นตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงกันละ มันมีความตื่นเต้นยังไง แต่ถ้าตัดเรื่องสถานีกลางบางซื่อออกไปก่อนนะครับ ตัดไปก่อนเลยความตื่นเต้นในอีก 2 ปีข้างหน้า ปัจจุบันนี้ อย่างที่ผมให้เห็นตะกี้ก็คือสถานีรถไฟฟ้า MRT เตาปูน Interchange จากโครงการเนี่ยเดินไปก็นิดเดียวนะครับ เตาปูน Interchange มีดียังไง เตาปูน Interchange เนี่ยคือ เชื่อมรถไฟฟ้าทั้ง2สายคือสายสีม่วง และก็สายสีน้ำเงิน สายสีม่วงก็วิ่งไปนนทบุรีนะครับ ง่ายๆไปบ้านผมเองนะ ส่วนสายสีน้ำเงินเนี่ย เป็นสาย loop line เส้นแรกของกรุงเทพมหานคร อ่ะคุณจะวิ่งจากบางซื่อเนี่ยไปรัชดานะครับอโศกสุขุมวิทวนออกไปฝั่งธนย้อนกลับมาจรัญข้ามแม่น้ำบางโพกลับวนกลับมาเตาปูนได้ใหม่เป็นวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้าถามว่า interchange จริงๆเนี่ยมันอยู่ไม่ กี่สถานี ซึ่งรวมถึงเตาปูนเนี่ยเป็นสถานีหนึ่งด้วยนะครับ คุณจะเห็นว่ารอบๆเตาปูนเนี่ยมีอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายแล้วคอนโดไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย Community Mall นะครับ Digital Gateway บางซื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมรู้ยังมีโปรเจกต์อะไรอีกมาก รวมถึงของทางการรถไฟเองเนี่ย ในตัวสถานีกลางบางซื่อก็จะมีร้านค้า Community Mall อะไรอีกเป็นมากมายเลย เพราะฉะนั้น ทำเล Ideo Mobi บางซื่อเนี่ยผมเรียกสั้นๆอย่างนี้แล้วกันเนาะผมไม่รู้ชื่อจะยาวไปไหนแกลนอินเตอร์เชนอะไรอย่างนี้ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าแค่เอาปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจมากแล้ว กระซิบว่าใกล้บริษัท SCG ด้วยนะครับ ผมพอจะทราบข้อมูลมาว่าก็ บุคลากรจาก SCG ก็อยู่ที่นี่กันค่อนข้างเยอะ พี่ชายผมที่สนิทเนี่ยก็มีห้องเช่ามีที่นี่อยู่แล้วก็ปล่อยเช่า ก็เรียกว่าแทบจะไม่เกินเดือนหนึ่งก็จะมีคนเช่ามาเช่าต่อตอนนี้รอบที่ 3 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจุดเด่นของทำเลนะครับของทำเลของ Ideo Mobi บางซื่อตรงนี้ ทีนี้ อยู่ๆผมจะมาอยู่ในห้องนี้ทำไมอะครับ ผมจะพามาดูห้อง ตอนแรกเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยแบบขึ้นมาแบบกินข้าวอะไรเงี้ยนะ นี่เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้มีไข่ดาวด้วยเนี่ยเห็นไหม นี่มีหมูแฮมมีไข่ดาวไข่ดาวเต่งแม่นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพูดอีกแป๊บนึงน่าจะหิวเดี๋ยวขอแม็กกี้มากินหน่อยนะครับ ก็ ตอนนี้ผมอยู่ห้องตัวอย่างที่เป็นไซส์ที่ขายดีมากของโครงการคือไซส์22 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดราคาตอนจบ แต่ผมอธิบายก่อนว่า ทำไมเราต้องซื้อคอนโดตอนนี้นะครับ ผมเพิ่งได้คุยกับหลายๆหลายๆลูกค้ามานะครับ end user หลายคน ก็บอกว่า เอ้ยพี่ตอนนี้อยากซื้อคอนโดมากเลย ถามว่าเป็นโอกาสเหมาะหรือเปล่านะครับ ผมบอกว่าการซื้อคอนโดตอนนี้เนี่ยเหมือนกับคุณซื้อหุ้นตอนที่เซ็ตมันตกลงไป1,000 จุดนะครับ คืออำนาจการต่อรองตอนนี้มันอยู่ที่มือคุณ ไม่ได้อยู่ที่มือคนขายนะครับ แน่นอนสถานการณ์แบบนี้ ทาง developer เขายากลำบากในการขายของอยู่แล้วด้วยสภาวะเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีศักยภาพพร้อม คุณไม่ได้ติดอะไรนะครับ ผมมองว่าถ้าคุณมาชมโครงการแล้วชอบเป็นโอกาสที่ดีมากเลย คุณจะต่ออะไรได้หมดเลย ต่อราคาก็ได้ ต่อค่าทำนงธรรมเนียมฟรีองฟรีออลผมเชื่อว่าคุณต่อได้หมด เขาพร้อมที่จะให้นะครับ และล่าสุดเขามีแพ็กเกจของ Ananda ด้วยเขาเรียกว่าเขตปลอดหนี้ เดี๋ยวขอพาชมห้องก่อน แล้วเดี๋ยวตอนจบมาพูดอีกทีว่ามันเจ๋งยังไงนะครับ อันนี้เป็นไซส์เนี่ยห้องนี้เป็น24ไอ้22 ตารางเมตรโทษทีพูดผิดนะครับ ก็ อันนี้เป็นห้องตัวอย่างนะครับ ของจริงก็จะเป็น fully fitted นะครับ ก็จะเป็นแบบสตูดิโอเข้ามาปุ๊บก็จะมี จริงๆอ่ะโซนนี้ก็จะเป็นที่ว่างๆเนาะแต่ก็จะใส่ไซส์เตียงได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบห้องนั่งเล่นนะครับ ก็อาจจะดูด้วยพื้นที่นะอาจจะดูแคบนิดนึง แต่ว่าก็เป็นไปตามไซส์แต่functional ค่อนข้างโอเคนะครับ ฝั่งนี้ก็มีทีวี ถ้าคุณจะ work from home ก็สามารถเซตโต๊ะตรงนี้ได้นะครับ ในโซนที่ฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ ส่วนที่ผมพาไปดูไข่ดาวเมื่อกี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะครับโซนห้องครัวก็จริงๆ ตรงนี้เนี่ย ผมถือว่าสำหรับไซส์ 22เนี่ยถือว่าทำมาได้ดี เพราะว่าในหลายๆ layout เนี่ยคือเราจะเจอห้องครัวอยู่ก่อนแล้วเป็นห้องนอน ซึ่งบางคนจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นสัดส่วนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นสัดส่วน มีเตาไฟฟ้านะครับมีที่ดูดควันนะครับแล้วก็ระเบียงจริงๆเนี่ยไซส์เนี้ยทำระเบียงยากมากและก็ข้อดีคือเก็บคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ข้างบนนะครับก็ทำให้มีพื้นที่ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะครับในส่วนของห้องน้ำก็จะเป็น ให้ดูลักษณะนี้นะครับมีส่วนเปียกส่วนแห้งอยู่นะครับ ตรงนี้ที่กั้นฉาก ส่วนเปียกส่วนแห้งก็จะมีให้เลยอยู่แล้วนะครับสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของคอตโต้นะครับจากที่ผม ได้มีพี่ที่เขามีห้องที่นี่ไว้ก็อย่างที่บอกครับไซส์นี้จะเหมาะกับคนที่ทำงานเริ่มต้นทำงานอายุแบบ20 ต้นๆนะครับบางคนก็ อาจจะซื้อไว้แล้วก็ปล่อยเช่าซึ่งคนเช่าก็จะเป็นคนที่มีวัยใกล้เคียงกันนะครับอนันดาเนี่ยตอนนี้เขาออกโปรมาชื่อเขตปลอดหนี้นะครับฟังความเจ๋งดีๆนะ ผมอธิบายอย่างนี้คือ โปรนี้ข้อ1คือเขาให้ผ่อนเนี่ย ล้านละ 3,500 บาทดังนั้นคุณก็ดูแล้วกันคุณซื้อราคาเท่าไหร่2ล้านกว่าๆมันก็ตกเท่าไหร่ไม่ถึงหมื่นแต่ประเด็นก็คือคำว่าเขตปลอดหนี้ก็คือว่าในช่วง2ปีแรกเนี่ยทางอนันดาจ่ายค่างวดให้ทั้งหมดเลยผมบอกงี้ในช่วงนี้ในหลายๆโครงการนะผมเอาพูดในแง่ของการลงทุนก่อนในหลายๆโครงการเนี่ย ผมเองหรือคนใกล้ตัวเองก็โดนก็คือว่าเป็นคนเช่าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นะครับเขาก็โทรมาต่อค่าเช่าลงซึ่งผมเห็นใจทุกคนเลยดังนั้นเราก็โอเคเราก็ต้องลดให้อะไรอย่างเงี้ยนะคุณคิดกลับกันสมมุติว่าถ้าคุณเป็นนักลงทุนนะแล้วคุณมาซื้อคอนโดในวันนี้นะครับแล้วอนันดาจ่ายให้2ปีเท่ากับ2ปีแรกคุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยถ้าคุณเอาห้องที่ซื้อไปเนี่ย ไปปล่อยเช่าแน่นอนค่าเช่าก็จะยังไม่สูงในช่วงนี้ แต่คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนี่นาถูกไหมยังไงคุณยังเหลือส่วนต่างมาเก็บด้วยซ้ำหรือถ้าได้มาคุณก็ไปโปะโปะโปะก็ได้นะทำให้ต้นมันลดลงไปอีก หรือคนที่จะซื้ออยู่เองแน่นอนบางคนตอนนี้แบบ cash is king อ่ะคือคนอยากถือเงินสดไว้คุณอาจจะมีศักยภาพในการกู้เงินเดือนคุณอาจจะไม่ได้ลดแต่คุณอยากเก็บเงินสดไว้อ่ะแต่คุณก็อยากอยู่คอนโดนะอ่ะคุณก็มาซื้อคุณไม่ต้องผ่อนอะไรเลยคุณก็เก็บเงินสดเข้ามา ผ่านไปปีหนึ่งบางทีคุณอาจจะผมเชื่อเองนะว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องถึง2ปีหรอกสักครึ่งปีหรือปีหนึ่งเนี่ยคุณก็น่า จะมีศักยภาพกลับไปเป็นเหมือนเดิมละนะครับอันนี้พูดถึงแทนบางคนนะไม่ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นแต่อนันดาจ่ายให้2ปี โอเคทำไมคุณจะไม่เก็บช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์สำหรับคุณไว้เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการซื้อคอนโดช่วงนี้มันเหมือนการซื้อ หุ้นตอนที่เซ็ตมันตกลงไป1,000อ่ะ มันเป็นโอกาสราคาก็ลดนะครับ ฟรีองฟรีออต่างๆเขาก็จ่ายให้คุณขออะไรเขาให้หมดอ่ะลดแบบมีคนพูดว่าวันนี้คอนโดลด 200,000 เนี่ยไม่น่าสนใจแล้วอะใช่ไหมแต่วันนี้มันลดขนาดนี้ แพ็กเกจการเงินที่มาในช่วงเวลานี้นะครับหลายๆธนาคารเนี่ยไม่ได้อยากจะปล่อยวงเงินในช่วงนี้แต่ Ananda ไปดีลมาได้กับธนาคารกรุงไทย ซึ่งเขายินดีที่จะช่วย support ตรงจุดนี้แต่อย่าลืมนะครับว่าแพ็กเกจนี้มีแค่สิ้นเดือนเมษายนเท่านั้นเองนะครับหลังจากผมขายของไปได้พักหนึ่งแล้ว ข้อมูลผมจริงก็ไม่ค่อยแน่นหรอกนะครับโดยส่วนใหญ่ผมก็ต้องการให้น้องเซลล์ที่โครงการเนี่ยมาอธิบายถึงข้อมูลที่แม่นยำกว่าผมนิดนึงนะครับวันนี้มีน้องลินนะครับมาช่วยอธิบายโปรโมชั่นสำหรับตัวคอนโดตอนนี้นะครับห้องไซส์เนี้ย22 ตารางเมตรราคาเท่าไหร่นะโปรโมชั่น
อยู่ที่ 2.42 เท่านั้น
ย้ำอีกทีนะครับเดี๋ยวจะมี insert เป็นตัวเลข
2.42 เท่านั้นค่ะใช่
2.42ล้านนะครับ ก็คือมาซื้อตอนนี้ก็คือ Ananda เขาก็ผ่อนให้2 ปี
ใช่แล้วค่ะ
เนาะแล้วก็ พวกฟรีองฟรีออมาขอได้ไหม
ได้ค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นทุกอย่างให้หมดเลยค่ะ
แถมอะไรบ้างไหนลองเล่าให้ผมฟัง
ก็จะมีฟรีเฟอร์นิเจอร์ SD นะคะอย่างเช่นห้องนี้ค่ะเราติดเฟอร์ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเตียงด้วยปะ
ให้ฐานเตียง
ฐานเตียงไม่ได้ให้ไม่ให้ฟูก
ไม่มีค่ะ
โอเคมีอะไรอีกมีอะไรอีกไหนขายของขายของ
ก็จะมีฟรีส่วนกลาง2 ปีนะคะ
อ่า
ฟรีค่าโอนนะคะเมื่อกี้ก็มีค่าผ่อนไปแล้ว
อ่า อ่า
นะคะปลอดหนี้ก็จะเป็นจองสัญญาภายใน7 วันนะคะได้ voucher ถึง 5,000 บาท
อ๋อ voucher อะไรอะ
voucher เซ็นทรัล
voucher เซ็นทรัล
โอนกรรมสิทธิ์ค่ะ
อ๋อคือเอาจริงๆนะเท่าที่ฟังเนี่ย ก็ voucher เนี่ยเอาไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
<laughs> ได้
บวกตังค์อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คุณก็ลองไปหาโปรโมชั่นที่แบบ สมมตินะผมไม่แน่ใจฟรีจดจำนองเท่าที่ฟังตะกี้ ไม่แทบไม่ได้ต้องออกอะไรแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับเอ๊ะแล้วเห็นว่าส่วนกลางที่นี่อยู่ชั้น
อยู่ชั้น32
32นะครับเป็นสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำฟิตเนส social club ค่ะ
ครับ จริงๆตอนผมเคยมาดูตอนสมัยที่พี่ที่สนิทผมโอเนี่ยก็ขึ้นไปดูก็ค่อนข้างสวยงามมีสไตล์เรียกนะ futuristic ดู modern หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
คอนโดนี้ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาอยู่แล้วจะเป็นประมาณไหนเอ่ย
จะเป็น ลูกค้าวัยทำงานซะส่วนใหญ่ค่ะ
SCG มีไหมอย่างที่ผมพูด
โอ้เยอะเลยค่ะ SCG ใช่ค่ะ
เยอะเลยใช่ไหม ประมาณนี้นะครับจริงๆมันก็เหมาะกับวัยอย่างที่ผมบอกเนาะ ก็ถ้าเกิดเข้ามาดูโครงการตอนนี้ก็จะได้มาเห็นห้องจริง ส่วนกลางจริงวิวจริงนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างน้องลินก็ รอต้อนรับอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
มาได้กี่โมงถึงกี่โมงบ้าง
ก็ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ10โมงเช้าถึง5โมงเย็นเสาร์อาทิตย์9โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ
ครับโอเคแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันโรคนะครับก็มีครบถ้วนเจลล้างมือที่ตรวจวัดไข้เข้ามาดูได้ตลอดไม่รู้ทาง Ananda มีแบบแอปพลิเคชันหรืออะไรที่แบบทำให้เราสามารถที่จะนัดเข้ามาไหม
อ๋อถ้าสนใจจริงๆก็จะมี Line Ideo Condo อะค่ะมันจะเป็น LINE กลางก่อนแล้วก็จะมีเซลล์อะค่ะเป็นแอดมินเข้าไปตอบแล้วก็นัดเข้ามาอีกทีหนึ่ง
อ๋อนัดเข้ามาอีกทีหนึ่งได้หรือจะถามข้อมูลอะไรเบื้องต้นไปก่อนก็ได้
ใช่ ใช่ ค่ะเบื้องต้นได้แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากจองเลยก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของ
นะ
Ananda ได้เลยแล้วก็เลือกAnanda iStore ได้
โอเคได้ครับ ก็เพิ่งเห็น Ananda โปรโมทเรื่อง iStore
ใช่ค่ะ
ตกลงมันคือยังไงนะ
มันเป็นเหมือนช่องทางอะค่ะที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปจองได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องเข้ามาที่โครงการเลยค่ะ
ก็เป็นแบบแอปพลิเคชันอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แอปพลิเคชันค่ะเหมือนเป็นถ้าสนใจอะค่ะเข้าไปที่ www.ananda.co.th ก่อนมันก็จะมีขึ้นมาว่าเป็น
โอเค
Ananda iStore ซึ่งพอคลิกเข้าไปอะค่ะลูกค้าก็สามารถเลือกโครงการที่สนใจแล้วก็เข้าไปืทำการจองได้เลย
อืม อ ม อ๋อ
ง่ายมากค่ะ
เห็นแว่วๆว่าแบบ มันสะดวกมากคือเข้าไปแล้วก็มีโครงการนู้นนี้นู้นนี้ให้เลือก
ใช่ ใช่มีทุกโครงการให้เลือกเลยค่ะตอนนี้
อ๋อก็คือแทนที่คุณจะไปที่โครงการก็ตอนนี้บางทีไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาทางนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่คือ Ideo Mobi บางซื่อ Grand Interchange นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปอีกหนึ่งสถานีไปดู Ideo Mobi วงสว่าง Interchange กันนะครับเดี๋ยวตามไปเลยครับผมเป็นคนที่ถนัดการใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงมากเลยนะครับด้วยความที่บ้านอยู่นนทบุรีนะครับก็ใช้บ่อยจากสถานี MRT เตาปูน มาเพียงแค่1สถานีเท่านั้นมาลงที่สถานีบางซ่อนนะครับ ลงปุ๊บ เจอปั๊บเลย Ideo Mobi วงสว่าง Interchange นะครับ นี่คือโครงการที่0เมตรที่แท้ทรูนะครับคือ0เมตรจริงๆไม่ใช่ว่าจากสถานีลงมาเดินไปสกายวอล์ก300 เมตรลงมาแล้วค่อยเจอไม่ใช่นี่คือสถานีอยู่ข้างบนเลยนะครับเดินลงบันไดมาปุ๊บเลี้ยวเข้าโครงการเลย0เมตรจริงๆนะครับ สถานีบางซ่อนเนี่ยอยู่ระหว่างสถานีเตาปูนกับสถานีวงสว่างนะครับ ตั้งอยู่บนถนนกรุงเทพนนท์นี่แหละ สาเหตุที่ใช้ชื่อวงสว่างก็เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อบางซ่อนเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่อย่างผมเนี่ยจะรู้ดีว่าบางซ่อนเนี่ยเป็นทำเลที่คึกคักมาก คุณรู้จักตลาดรถไฟไหมอยู่ตรงบางซ่อนนี่แหละ ตลาด รถไฟอาจจะมีแค่สุดสัปดาห์แต่ว่าตลาดสดเนี่ยมีทุกวันนะครับร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยมีเยอะมาก 7-Eleven คุณอย่าถามว่ามีกี่โครงการอย่าถามว่ามีหรือเปล่าถามว่ามีกี่สาขาดีกว่ามี 7-Eleven เต็มไปหมดแล้วที่ผมเดินผ่านมาเนี่ยเห็นไหมเอาแค่นี้นะมีร้านแบบ ขายของกินจุกจิกอะไรเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ และด้วยความที่โครงการเนี่ย ตั้งอยู่บนบางซ่อนเนี่ยมีความคึกคักอย่างเงี้ยในตัวโครงการเขาก็เลยมีนี่เลยนะครับผมพามาดู Max Value เปิดในโครงการเลย คือต้องบอกก่อนว่า มันไม่ใช่ว่าการเปิด Max Value เนี่ยเปิดเพราะว่าจะ support คนในคอนโดอย่างเดียว แต่ด้วยทำเลเนี่ยมันคึกคักขนาดนี้ Max Value เขาก็หวังลูกค้าที่อยู่บริเวณรอบข้างเนี่ยมาใช้บริการได้ด้วย ซึ่งนั่นก็สะท้อนถึง ความคึกคักของทำเลได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในกันดีกว่า ตัวโครงการ Ideo Mobi วงสว่าง Interchange เนี่ย ตั้งอยู่ที่สถานีบางซ่อนนะครับ ด้วยระยะห่าง0 เมตรอย่างที่บอก บางซ่อนเนี่ยห่างจากสถานีเตาปูนเพียงแค่ 1 สถานี ดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะเข้าเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก 1 สถานีบางซ่อนไปเตาปูน จากเตาปูนคุณขึ้นสาย Loop Line สีน้ำเงินนะคุณจะเข้าไปแบบรัชดา อโศกสุขุมวิทเนี่ยง่ายมาก เพราะฉะนั้นในมุมผมเนี่ยถ้าคุณต้องการทำงานกลางเมืองเนี่ยแต่คุณต้องการควบคุม budget ของคอนโดสักหน่อยหนึ่งเนี่ย บางซ่อนเป็นตอบโจทย์คุณมากเลย budget น้อยๆนะครับ ออกมาชานเมืองหน่อยแต่รถไฟฟ้าออกมาหน่อยไม่ได้ไปไกลถึงขนาดว่าไปบางบัวทองหรืออะไร ผมตั้งคำถามมาคุณเล่นๆว่า โครงการที่ติดรถไฟฟ้าขนาดนี้ นะครับติดแบบ0 เมตรแล้วก็สถานีไม่ได้ไกลมากเนี่ย กับตารางเมตรละประมาณแบบ ไม่ถึงแสนน่ะหรือแสนนิดๆเนี่ย ให้คุณบอกกับผมว่ามันมีสถานีหรือโครงการอะไรบ้างเนี่ย นะครับคุณอาจจะไม่ได้นึกได้ง่ายนักนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องตัวอย่างข้างบนแล้วจะมาพูดโปรโมชั่นของโครงการให้ฟังอีกทีหนึ่งตามขึ้นไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่ห้องตัวอย่างของโครงการ Ideo Mobi วงสว่าง Interchange แล้วนะครับคือแบบรู้สึกดีมากตอนนี้เพราะว่ามีเซลล์ต้อนรับถึง2คนนะครับเป็นเกียรติมากๆนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้อันนี้ชื่อน้องกันนะครับและนี่ชื่อน้องไอติมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับห้องตัวอย่างเพราะว่าผมเองก็อาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลเยอะมากนะครับผมจะทำตัวเหมือนเป็นคนมาดูคอนโดอ่ะแล้วเดี๋ยวให้น้องๆเขาช่วยอธิบายละกันนะครับ อ่ะเริ่มก่อนเลยอันนี้เป็นห้อง type ไหนอะไรยังไงกี่ตารางเมตรครับ
ค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นตัวห้องไซส์30ตารางเมตรค่ะ one bedroom นะคะภายในห้องค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่ชุดครัวเลยเรามีชุดบิวครัวให้นะคะ
อ่ะตรงนี้มีชุดครัวเราเดินดูเลยเดินดูเลยนะครับ
บิวครัวค่ะเราก็จะให้เป็นของเมกนะคะทั้งตัวซิงค์ค่ะตัวเตาไฟฟ้าตัวเครื่องดูดควันค่ะ
โอเคต่อตัวเครื่องดูดควันนี่ดูดวนหรือดูดออกครับ
ที่นี่จะดูดขึ้นค่ะ
ดูด
จะไม่ได้แบบว่าดูดหมุนเวียนใช่
ไม่ได้ดูดวนคือดูดออกใช่ไหมอันนี้ผมชอบโอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้คือมีให้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะทุกยูนิตค่ะ
นะครับทั้งหมดนี้ แล้วก็มี2หัวมีเตาเมก2หัวนะครับก็ทำกับข้าวได้ในระดับหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นโซนตู้เย็นแล้วก็นี้เป็นตู้น่าจะเป็นตู้
ใช่ ตู้วางรองเท้าหรือว่าไว้เก็บของก็ได้นะคะใช่
เก็บรองเท้า อะไรอย่างเงี้ยจุกจิกจุกจิกเนาะเนี่ยมีที่แขวนได้นะครับ แล้วก็ตรง
ถัดมาก็จะเป็นตัว
โต๊ะกินข้าว
โต๊ะทานข้าวค่ะ
โอเค ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซน living room นะครับ ห้องนั่งเล่นเนาะ ก็จะมีโซฟา มีทีวี อันนี้แหละที่จะนำเสนอเป็นพิเศษ ต้องเปิดไฟไหมปึ๊บ โอเค อันนี้จะเป็นโซนที่เป็นโซน
เป็นจุดเด่นของทางโครงการเราเลยค่ะก็จะเป็นระเบียงแบบ semi outdoor นะคะซึ่งคุณลูกค้าสามารถแบบเปิดออกได้อีกชั้นหนึ่งอันนี้จะดัดแปลงเป็นห้องเก็บของหรือลูกค้าบางท่านนะคะไว้เป็นห้องทำงานไว้แบบทำงานไปดูวิวไปก็ได้นะคะตรงโซนด้านนี้
คือจริงๆ จริงๆเนี่ยIDEO เนี่ยในโครงการเก่าๆเนี่ย เรียกพี่แล้วกันเนาะพี่เคยมีโครงการเก่าๆที่มีพื้นที่แบบนี้แล้วพบว่ามัน work มากเพราะข้อหนึ่งก็คือสามารถออกมาข้างนอกเนี่ยเหมือนกับรับส่งรับแสงได้นะครับแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไม่อยากให้ฝุ่นเข้าในยุคนี้นะมีฝุ่นหรือว่าอยากจะให้แบบ
ใช่ ใช่
outdoor แต่ยังมีลมเย็นๆจากแอร์อยู่นะครับก็ปิดตรงนี้ซะนะครับโครงการเก่าของพี่ที่มีห้องนะ IDEO เหมือนกันที่ปูหญ้าเทียมเลย แล้วก็เอาโต๊ะแบบโต๊ะสนามมาตั้งอยู่ตรงเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยก็
มานั่งแบบไว้นั่งจิบกาแฟใช่นั่งชมวิวก็ได้ค่ะ
นั่งชิลๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะกว้างกว่าปกติโครงการอื่นๆโดยส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะแคบหน่อยมันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเอาไปตากผ้ากับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ
ใช่ค่ะที่นี่อีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือ เรามีตู้เก็บคอมเพรสเซอร์แอร์ให้ใช่ค่ะจะไม่ได้แบบตั้งเหมือนที่อื่นๆ
อ๋อคอมเพรสเซอร์ตรงนี้อ๋อเนี่ย โอเค ก็จะเก็บสมมุติว่าถ้ามีปัญหาจะมาส่งมาซ่อมมาล้างก็ค่อยเปิดเข้าไปดูนะครับโอเคเพราะฉะนั้นห้องนั่งเล่นก็ถือว่า
ใช่ ค่ะ
functional เหมือนกันนะครับ อีกนิดนึงข้างนอกก็คือมีแอร์ให้ตัวหนึ่งตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะจะให้แอร์หนึ่งตัวค่ะ
โอเคมีแอร์หนึ่งตัวนะแล้วก็สูงเท่าไหร่นะ
สูง 2.5 ค่ะ
2 2.5 นะครับพื้นเป็นอะไรเอ่ย
พื้นจะเป็นลามิเนตค่ะหนา8 มิลค่ะ
โอเคเป็นลามิเนตเนาะโอเคข้อดีอีกอันนึงที่ผมชอบนะเดี๋ยวนี้ไม่โครงการหลายโครงการก็คือเป็น one bed แต่ว่ากั้นด้วยฉากแต่อันนี้เป็นประตูปิดทึบสาวๆจะชอบผมสังเกตแล้วผู้หญิงเนี่ยจะชอบที่มันเป็นสัดส่วน
ใช่
ผู้ชายอาจจะชอบแบบเป็นฉากกระจกให้มันดูโปร่งแต่ผู้หญิงจะชอบความเป็นสัดส่วนซึ่งข้างในเป็นห้องนอนเดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนกันเลยนะครับ โอเคส่วนของห้องนอนเข้ามาก่อนเลยตู้เสื้อผ้านี้ให้ไหม
ตัวนี้เราแถมให้เลยค่ะ
แถมให้เลยนะโอเคเป็น built-in เนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ built-in ให้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอเปิดเลื่อนดูนิดนึง
ได้ค่ะ
ตู้เสื้อผ้าพอมันอยู่ในพื้นที่ที่มันอาจจะกระชับนี่ไงใช้เลื่อนมันก็จะไม่กินพื้นที่มากนะครับ
ใช่
โอเค เนาะสองฟากแบบนี้นะครับเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน เราเข้ามาดูห้องน้ำก่อนแล้วกันเราค่อยไปดูโซนนู้นนะครับ
ได้ ค่ะ
ห้องน้ำฉากกั้นมีให้เลยนะ
มีให้เลยค่ะตัว
มีให้เลย
ห้องน้ำเรามีฉากกั้นแล้วก็ มีชั้นวางของ
มีชั้นวางของ
ให้เรียบร้อยเลยค่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่น
<laughs> เครื่องทำน้ำอุ่นติดให้
ติดให้ เดี๋ยวไปพูดกันคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะสุขภัณฑ์ใช้ของคอตโต้
ใช่
นะครับโอเคเดี๋ยวขอ
ค่ะ
เดินไปฝั่งนู้นนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะสมจะใช้เตียง5ฟุตนะครับใช้เตียง5ฟุตเนาะ
จะพอดีเลย
จะพอดีคือเนื่องจากว่าข้างนอกตรงนี้เขาทำเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้แล้วตรงนี้ก็จะปิดทึบไปแต่ว่าเดี๋ยวหมุนมุมกล้องมาปุ๊บด้านนี้นะครับก็จะมีเป็นช่องแสงที่ยื่นออกไปนิดนึงนะครับ แหมก็ถามเพิ่มอีกนะอันนี้แหละ
อันนี้เป็นโต๊ะแป้งค่ะเราก็ให้เหมือนกัน
ให้เหมือนกัน
ใช่
นะครับ
พูดได้ง่ายๆก็คือทั้งห้องเนี่ยให้
ให้แบบนี้เลย
ใช่ทั้งหมดเลย
นะครับในนี้มีแอร์ให้1ตัว
ค่ะ
นะครับแล้วก็โอเค เอ๊ะแล้ววอลเปเปอร์ล่ะ
วอลเปเปอร์อาจจะต้องให้ลูกค้าเลือกเองนิดนึงเพราะว่าตัววอลเปเปอร์เนี่ยมันแล้วแต่ความชอบลูกค้าใช่ลูกค้าอาจจะต้องแบบติดเองอย่างนี้นิดนึงใช่
อือฮึ โอเคคือพูดง่ายๆไม่ได้ให้
<laughs> เพราะว่าบางคนชอบสีทึบสีอ่อน
โอเคใช่อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจได้บางคนไม่ได้ชอบลาย
ใช
แบบที่เขาเลือกมาเนาะตรงนี้ก็มีจุดที่เป็นเสาอากาศทีวีอยู่นะครับนะก็ดูทีวีสามารถติดในห้องได้นะครับ
่ ใช่ค่ะ
โอเคโดยรวมๆห้องก็จะประมาณนี้ห้องนี้ย้ำอีกที31 ตารางเมตรนะครับก็ห้องจะได้ประมาณนี้
ใช่ตารางเมตรค่ะ
one bedroom นะครับเดี๋ยว เราไปจัดที่จัดทางตรงโซฟาแล้วเรามาคุยสรุปเกี่ยวกับเรื่องราคาแล้วก็มูลค่าของโครงการนี้กันเดี๋ยวไปดูข้างนอกเลยนะครับ ช่วงเวลาสำคัญนะครับเดี๋ยวให้น้องกันขายของเต็มที่เลย
ค่ะก็ตอนนี้นะคะโครงการเรามีโปรโมชั่นปลอดหนี้นะคะราคาพิเศษเริ่มต้นที่ 3.12 นะคะราคานี้รวมเฟอร์นิเจอร์ค่ะที่เห็นในห้องเลยนะคะตัวเครื่องใช้ไฟฟ้า 4 รายการค่ะทีวีไมโครเวฟตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะฟรีส่วนกลาง 2 ปีนะคะแล้วก็ห้องเราผ่าน QC นะคะจากการตรวจของทางโครงการนะคะในกรณีที่ลูกค้ารับห้องเลยลูกค้าได้ฟรี warranty เพิ่มอีก 1 ปีนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะได้อยู่ฟรีอีก 2 ปีนะคะ
โอ้โหเนี่ยครับบอกให้ขายของปุ๊บจัดเต็มเลยนะครับ <laughs> ช่องทาง
ช่องทางก็ง่ายนิดเดียวค่ะโปรปลอดหนี้นะคะจองเพียงแค่ 3,000 บาทค่ะผ่าน iStore นะคะแล้วก็ LINE สอบถามข้อมูลกันผ่านทาง LINE IDEO Condo IDEO Mobi
add
Condo
Line @ideomobi
ใช่
จริงๆเหมือนกันนะเหมือนโครงการที่บางซื่อเหมือนกันก็จะมีน้องๆที่ไม่ใช่หุ่นยนต์เนี่ยมาตอบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเซลล์ตอบเองเลยค่ะ
ใช่ก็สะดวกมากๆ iStore ก็เหมือนกัน Ananda ก็เพิ่งโปรโมทขึ้นมานะครับก็เป็นช่องทางที่สะดวกสบายมากขึ้นสำหรับออนไลน์ในช่วงนี้นะครับโอเคจบครบสมบูรณ์ตามนี้ยังไงขอบคุณน้องกันมากที่มาให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับนะครับพบกันใหม่โครงการต่อไปสวัสดีครับ